สวัสดีครับ ในวิดีโอตอนนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องการเติบโตทางเศรษฐกิจนะครับ พอเราพูดถึงเรื่องการเติบโตทางเศรษฐกิจ ตัวเลขหนึ่งที่ขึ้นมาในหัวเลยเนี่ยก็คงจะเป็นตัวเลข GDP หรือว่ามูลค่าสินค้าบริการที่ประเทศผลิตได้ นะครับ ซึ่งผลผลิตเนี่ยมันก็ reflect ถึงรายได้นะครับ สะท้อนรายได้ของคนในประเทศ แล้วอะไรล่ะที่จะทำให้ผลผลิตมัน มากขึ้นได้นะครับ ปัจจัยสำคัญก็คือตัว productivity หรือว่าผลิตภาพนะครับ ซึ่งตามหลักการทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยก็จะบอกไว้ว่า มาตรฐานความเป็นอยู่ที่ดีของประเทศเนี่ยขึ้นอยู่กับความสามารถในการผลิตสินค้าและบริการของประเทศนั้นครับ Productivity คืออะไรนะครับ คือ จำนวนสินค้าและบริการที่ผลิตได้นะครับต่อแรงงาน 1 หน่วย หรือมันคือผลผลิตของแรงงาน 1 หน่วยนั่นเอง มันก็จะสอดคล้องกับ GDP per capita นะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นภาพของ productivity นะครับ output ต่อ labor input นะครับ พอเรารู้แล้วว่า productivity สำคัญแล้วอะไรล่ะที่มันจะก่อให้เกิด productivity ปัจจัยที่เป็นตัวกำหนด productivity นะครับ ตัวแรกเลยก็คือ physical capital หรือเราแทนด้วยตัว K อันนี้คือทุนทางกายภาพนะครับ ก็ จับต้องได้นะครับ เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกในการผลิต แต่ละประเทศเนี่ยทุนทางกายภาพก็ก่อให้เกิดการผลิตสินค้าบริการต่างกันนะครับ ทุนทางกายภาพเช่นอะไร เช่น เครื่องจักร โรงงาน ตึก อาคาร อุปกรณ์ เครื่องมือในการผลิตต่างๆนะครับ จับต้องได้เอาไปช่วยในการผลิตสินค้าและบริการ ถ้าเราพูดถึงระดับชาติ ทุนก็อาจจะเป็นถนนหนทาง ไฟฟ้า ประปา ท่าอากาศยานนะครับ คือลองนึกภาพถ้าประเทศไม่มีทุนทางกายภาพเลยนะครับ ต่างชาติก็ไม่อยากเข้ามาตั้งโรงงาน ไม่อยากเข้ามาผลิตอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่เข้ามาผลิตสินค้าบริการ ตัว K ก็ไม่ได้เพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้น ในเชิงนโยบายนะครับ ก็ต้อง ออกนโยบายให้ ทุนทางกายภาพของประเทศเพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อเพิ่มผลผลิต ปัจจัยต่อมาครับคือ human capital ครับ human capital เนี่ยจับต้องไม่ได้แล้วนะครับ มันอยู่ในรูปของความรู้การศึกษาการอบรมที่เรามีให้กับแรงงานในประเทศนะครับ การให้ความรู้การให้การอบรม การให้ เรื่องของสุขภาพการกินการอยู่ที่ดีนะครับ ฝึกวินัย การสอนเรื่องศีลธรรมจริยธรรมนะครับ ซึ่ง ทุนมนุษย์เนี่ยก็มีประโยชน์ที่ทำให้ประเทศผลิตสินค้าบริการเพิ่มขึ้นได้นะลองนึกภาพถ้าแรงงานมีการศึกษาที่ดี เขาก็จะมีความสามารถความรู้ที่ดีด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น นโยบายต่างๆที่จะใส่ผ่าน ตัวแปรเข้าไปเนี่ยนะครับก็ต้องลงทุนทางการศึกษาลงทุนทางกายภาพนะครับ ปัจจัยถัดมาปัจจัยที่3เนี่ยก็คือทรัพยากรธรรมชาตินะครับ ก็หมายถึงดินน้ำลมไฟนะฮะสภาพภูมิประเทศที่เรามีนะครับ ถ้าประเทศมีความอุดมสมบูรณ์ทางทรัพยากรก็มีแนวโน้มที่จะสร้างหรือว่า มีผลผลิต ที่เยอะได้เติบโตได้นะครับ แต่ถามว่าจำเป็นไหมว่าประเทศที่มีทรัพยากรธรรมชาติต้องรวยและประเทศที่ไม่มีเนี่ยต้องจน คำตอบคือไม่ครับตัวอย่างเช่นอย่างสิงคโปร์เขาก็ไม่ได้มีทรัพยากรธรรมชาติเยอะเป็นประเทศเล็กๆนะครับแต่เขามีเทคโนโลยีเข้ามาช่วย เขามีทุนทางกายภาพที่ดีมีทุนมนุษย์ที่ดีนะครับนำเข้าวัตถุดิบมาเข้า process มีเทคโนโลยีการผลิตแล้วก็ออกขายต่างประเทศได้ ญี่ปุ่นเองก็เป็นประเทศที่ นำเข้าวัตถุดิบมาเช่นกันนะแล้วก็มีเทคโนโลยีในการผลิตมาแล้วก็ผลิตออกไปขายได้นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับก็คือความรู้ทางเทคโนโลยีนะครับความรู้ทางเทคโนโลยีเนี่ยหมายถึง วิถีทางที่จะผลิตสินค้าบริการที่ดีที่สุดนะคือผลิตได้มากใช้ input น้อยๆประหยัดต้นทุนประหยัดเวลา นะครับเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาช่วยในการผลิตได้เยอะนะครับเพราะว่า productivity มันจะมากเนี่ยมันคือการมีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยแรงงานหนึ่งคนก็ผลิตผลผลิตได้มากขึ้นนะครับ คราวนี้พอเราเอามาเขียนเป็นฟังก์ชันการผลิตนะครับในด้านขวานะครับก็ ตัว y เนี่ยคือผลผลิต output นะครับแล้วก็ตัว a เนี่ย คือเทคโนโลยีนะครับซึ่ง อยู่นอกฟังก์ชันการผลิตนะครับเป็นตัวคูณนะครับเทคโนโลยีจะไม่อยู่ในฟังก์ชันนะฮะเป็นตัวคูณเพราะว่าเทคโนโลยีเนี่ยทำให้เกิดการก้าวกระโดดนะครับช่วยสนับสนุนแรงงานนะครับสนับสนุนในเรื่องของทั้งตัว K ตัว H นะครับ KHN นะฮะก็คือทุนทางกายภาพทุนมนุษย์และก็ทรัพยากรธรรมชาตินะครับ คราวนี้ถามว่า เอ้ยแล้วถ้าเกิดว่าเราจำเป็นต้องเพิ่มปัจจัยเหล่านี้นะฮะปัจจัยทางขวาเนี่ยเพื่อให้ตัว y หรือ output มันเพิ่มมากขึ้นเนี่ย ถ้าเราใส่เข้าไป2เท่านะฮะเพิ่ม labor ไป2เท่าเพิ่ม ทุนทางกายภาพทุนมนุษย์ทรัพยากรธรรมชาติเพิ่มไป2เท่าหมด นะใส่ปัจจัยทางขวาไป2เท่าถามว่าปัจจัยทางซ้าย output มันเพิ่มขึ้น2เท่าด้วยไหม ก็มีทั้งเพิ่มขึ้น2เท่าด้วยหรืออาจจะเพิ่มขึ้นมากกว่านั้นก็ได้หรือลดลงกว่านั้นก็ได้นะครับซึ่งถ้ามันเพิ่มขึ้นในอัตราที่เท่ากันเนี่ยเราเรียกผลได้ต่อขนาดคงที่หรือว่า constant return to scale นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราใส่ไป2เท่าแล้วมันเพิ่มขึ้นมากกว่านั้นนะครับคือผลได้ต่อขนาดเพิ่มขึ้น increasing return to scale และสุดท้ายคือถ้าเราใส่ไป ใส่ด้านขวาไปเท่าไหร่แล้วด้านซ้ายมันเพิ่มขึ้นน้อยกว่านะครับก็คือผลได้ต่อขนาดลดลงนะฮะหรือว่า decreasing return to scale นั่นเองนะครับ คราวนี้เรามาดู บทบาทของรัฐบาล บทบาทของนโยบายรัฐบาลในการเพิ่มหรือว่ายกระดับผลิตภาพหรือ productivity นะครับ รัฐบาลก็สามารถที่จะออกนโยบายได้หลากหลายนะครับเพื่อที่จะเพิ่ม productivity เรามาดูนโยบายแรกนะครับ ก็คือการส่งเสริมการออมและการลงทุนนะครับ ก็คือการที่สนับสนุนการออมนะครับ เพื่อให้มันเกิดการลงทุนในทุนทางกายภาพเพิ่มขึ้น คือในทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยการออมก็จะแปรเปลี่ยนเป็นการลงทุนนะครับ เวลาที่ประชาชนครัวเรือนนำเงินไปออมกับธนาคารนะครับภาคธุรกิจก็สามารถที่จะมากู้เงินไปลงทุนได้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่ามีการเพิ่มดอกเบี้ยให้คนออม มีการลงทุนเพิ่มนะครับ ตัวปัจจัยทุนก็จะเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้ ในการลงทุนเพื่อให้ปัจจัยทุนเพิ่มขึ้นนะครับ เวลาที่ปัจจัยทุนเพิ่ม output ต่อแรงงานก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีกฎที่เรียกว่า diminishing return ซึ่งเราก็ได้เรียนกันไปแล้วนะครับ ก็คือการเพิ่มขึ้นในอัตราลดน้อยถอยลงนะครับ ลองดูภาพด้านขวาประกอบนะครับ ดูจากจุดที่ 1 ก่อน นะครับ คือถ้าเกิดว่าช่วงแรกอะครับที่ประเทศเนี่ย มีปัจจัยทุนน้อยอยู่เนี่ย พอเราเพิ่มทุนต่อแรงงานเข้าไปอะครับ เราเพิ่มทุนต่อแรงงานเข้าไป output ก็เพิ่มขึ้นได้ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าเมื่อใดที่ประเทศอยู่ในจุดที่มี level of capital หรือว่ามีทุนค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว การที่เราเพิ่มทุนเข้าไป output ต่อแรงงานก็จะไม่ได้เพิ่มขึ้นเยอะเหมือนในช่วงแรกแล้วนะครับ อันนี้ก็คือกฎการลดน้อยถอยลงนะครับ คือ output เพิ่มเยอะในช่วงแรก แต่เวลาผ่านไปก็เพิ่มได้น้อยลงนะครับ ซึ่งกลุ่มประเทศที่ทุนน้อยนะครับ หรือว่าเป็น emerging market ก็จะอยู่ประมาณจุดนี้นะครับ คือเพิ่มทุนเข้าไป นะครับ output ก็สร้างได้มากขึ้นนะครับ ในขณะที่กลุ่มประเทศ developed market หรือว่าพัฒนาแล้วนะครับ การเพิ่มทุนเข้าไปก็อาจจะไม่ได้เพิ่ม output ได้มากนะครับ ทีนี้ถามว่าแล้วถ้าประเทศที่รายได้น้อยล่ะ นะครับ ประเทศที่ไม่รู้จะเอาที่ไหนมาออมนะครับ ครัวเรือนแค่กินแค่ใช้ก็ตึงแล้วนะครับ ถ้าไม่มีออมนะครับ มันก็ต้องมีการดึงดูดเม็ดเงินจากต่างประเทศนะครับ ต้องมีการลงทุนจากต่างประเทศเข้ามานะครับ ให้ต่างประเทศเข้ามาลงทุนนะครับ เปิดโรงงานสร้างอาคารนะครับ สร้างปัจจัยทุนในบ้านเรานะครับ ซึ่งการลงทุนจากต่างประเทศนะครับ แล้วก็รวมถึงทั้งการลงทุนในประเทศเนี่ยก็จะช่วยเพิ่มตัวปัจจัยทุนหรือว่าตัว K นะครับ คราวนี้ปัจจัยที่ช่วยเพิ่มตัว Human Capital ให้ดีขึ้นก็คือการให้การศึกษา นะครับ การให้ สุขภาพที่ดีให้สุขอนามัยให้โภชนาการที่ดีสาธารณสุขที่ดีนะครับก็ทำให้ แรงงานเนี่ยมี human capital ที่ดีขึ้นนะครับการลงทุนเรื่องการศึกษาครับมหาวิทยาลัยก็ควรจะขยายการเปิดวิทยาเขตขยายโอกาสการศึกษาออกไปตามต่างจังหวัดนะครับให้ทุนการศึกษาในการเรียนนะครับให้การกินให้อาหารการกินที่ดีให้การรักษาพยาบาลที่ดีนะครับคือ สังคมก็ควรที่จะ provide เรื่องสาธารณสุขเรื่องอาหารการกินเรื่องโภชนาการที่ดีพอ มีการศึกษาที่ดีมีอาหารการกินที่ดีกินอิ่มนอนหลับดีนะฮะก็ทำงานได้ดีก็ทำให้ตัว productivity เพิ่มขึ้นนะครับ การถือครองกรรมสิทธิ์และเสถียรภาพทางการเมืองนะครับคือต้องบอกว่าการถือครองกรรมสิทธิ์ในที่ดินเนี่ยนะครับควรจะเป็นของเอกชนนะครับรัฐบาลไม่ได้ควรเข้าไปแทรกแซงนะครับเพราะว่าเวลาที่เอกชนถือครองนะครับก็สามารถที่จะใช้ระบบกลไกราคาเลือกได้ว่าจะผลิตอะไรผลิตเท่าไหร่และขายอย่างไรนะครับให้กลไกราคาทำงาน ในขณะที่เสถียรภาพของ การเมืองนะครับก็ไม่ควรเปลี่ยนแปลงบ่อยนะฮะรัฐบาลควรมีเสถียรภาพไม่งั้นถ้ารัฐบาลเปลี่ยนแปลงบ่อยต่างชาติก็ไม่ค่อยกล้าลงทุนการลงทุนก็ชะงักงันนะครับเพราะฉะนั้นเสถียรภาพรัฐบาลก็มีส่วนในการเพิ่มตัวปัจจัยทุนนะครับ และก็การค้านะครับควรเป็นไปอย่างเสรีนะครับควรเปิดรับเงินจากต่างประเทศนะครับก็คือ ทำให้มันเกิดการค้าระหว่างประเทศให้ง่ายที่สุดนะครับเพื่อที่จะเพิ่มปัจจัยทุน การวิจัยและการพัฒนานะครับก็จะช่วยเพิ่มเทคโนโลยีนะครับควรมีการสนับสนุนทุนให้มหาวิทยาลัยทำวิจัยนะครับเพื่อที่จะหาสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆนะครับหรือว่าสนับสนุนเรื่องของการนำเข้าเครื่องมือเกี่ยวกับการทำ R&D ให้กับภาคเอกชนนะครับเพื่อที่จะให้หานวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมานะครับซึ่งเทคโนโลยีเนี่ยก็จะมาช่วยสร้าง productivity ได้นะครับ สุดท้ายก็เป็นเรื่องของการควบคุมการเติบโตของประชากรนะครับซึ่งมีผลของการเพิ่มหรือลดตัวแรงงานนะครับประเด็นถกเถียงก็จะมีอยู่3ประเด็นนะครับก็คือในการเพิ่มลดแรงงานเนี่ย ถ้าเรามองว่า ประชากรมากขึ้นนะครับทรัพยากรธรรมชาติอาจจะไม่พอนะครับแต่ต้องบอกว่าใน รอบ25 ปี 30 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับประชากรเราก็เพิ่มขึ้นอยู่ตลอดนะครับแต่ทุกวันนี้คนเพิ่มเราก็ยังมีการกินที่ดีมีการใช้ทรัพยากรที่ดีได้นะครับคำตอบคือมันมีการใช้ทรัพยากรอย่างยืดหยุ่นขึ้นนะครับมีตัวเทคโนโลยีเข้ามาช่วยทำให้ทรัพยากรไม่หมดไปนะครับตัวเทคโนโลยีเนี่ยสร้างทรัพยากรต่อๆมาได้นะครับแต่ว่าการเพิ่มขึ้นของประชากรเนี่ยนะครับแรงงานที่เพิ่มขึ้นจะทำให้ทุนต่อแรงงานเนี่ยลดลงนะครับ ทุนต่อแรงงานลดลงเนี่ย คือให้นึกภาพนะฮะ K ต่อ L นะครับ ตัว L มันเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ทุนมีเท่าเดิมนะครับ ซึ่งทุนถึงเป็นทรัพยากรที่จะต้องจัดสรรไปให้แรงงาน เมื่อทรัพยากรมีเท่าเดิมแต่แรงงานเพิ่มขึ้นนะครับ ทุนต่อแรงงานก็จะลดลงนะครับ การเพิ่มขึ้นของประชากรนะครับ เขาก็มองกันว่ามันจะทำให้เกิดเทคโนโลยีใหม่ๆเพิ่มขึ้นนะครับ คือ ประชากรที่มากขึ้นก็มีโอกาสที่เทคโนโลยีจะก้าวหน้านะครับ คือเขามองว่าถ้าคนเยอะก็มีแนวโน้มจะเจอนักวิทยาศาสตร์เก่งๆ เจอวิศวกรเก่งๆ เจอหมอเก่งๆนะครับ เจอนักเศรษฐศาสตร์ นักการเงิน นักการเมืองที่เก่งๆนะครับ แล้วก็สามารถที่จะสร้างเทคโนโลยีเพิ่มมากขึ้นได้นะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ย ถ้าประเทศที่มีการศึกษาที่ดีนะครับ มีระบบสาธารณสุข ระบบโภชนาการ ระบบอาหารการกินที่ดีเนี่ย ก็ควรเพิ่มประชากรนะครับ แต่ถ้าประเทศที่ระบบการศึกษาแย่นะครับ ไม่มีการอบรมเรื่องศีลธรรมจริยธรรมเรื่องวินัยเนี่ย ก็ไม่ควรเพิ่มประชากรนะครับ ไม่งั้นเพิ่มขึ้นมาเนี่ย วัยรุ่นก็จะมีปัญหา ติดยาเสพติดนะฮะ ผู้หญิงก็ท้องก่อนวัยอันควรแบบนี้ก็ไม่ควรเพิ่มนะครับ ก็จะได้แรงงานที่ไม่มีคุณภาพมา โอเคครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องของ นโยบายรัฐที่สามารถเพิ่ม productivity ได้ครับสำหรับวิดีโอตอนนี้ก็ไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ